อ้าววันนี้เราอยู่กับของเล่นเต็มเลย และเราจะมาเปิดกล่องเจ้าตัวนี้ เป็นของเล่นตกปลาตกเป็ดนั่นเองครับ เอาออกมาเลยครับเพื่อนๆว้าวและเราจะทำการ ประกอบสักครู่หนึ่งนะครับนี่ ดูกันนะครับ ปึ๊บนี่สามารถขยับเขยื้อนได้ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็เอาเป็ดเข้าไปข้างในนะครับ เข้ามาปุ๊บทำการเปิดสวิตช์นี่เปิดเพลงได้ด้วย เปิดเพลงได้ด้วยครับ ครับ โอ้ว้าว เราทำการหยิบอันนี้มา จะทำการตก เป็ดหนึ่งตัว เปิดเพลงอีก นี่ครับ ตกปลา นี่ ปลาวิ่งเร็วมาก และเราก็จะมีวิธีตกอีกแบบหนึ่งถ้าไหนมันตกยากนะครับ เราก็ทำอย่างนี้ดูนะครับ ดักช้อนชุบ หนึ่งตัว ชุบ สองตัวโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมตกปลาตกเป็ดครับ ติดสวิตช์ด้วยแบบนี้โอเคไปดูของเล่นอย่างอื่นต่อดีกว่าครับ ตัวนี้เป็นเจ้า dinosaur ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนี่ ไปแล้ว มีเสียงร้องด้วยครับมีเสียงร้องด้วยงานดีนะครับตัวนี้ โอเคประมาณนี้นะครับบ๊ายบาย